พาชมหม้อทอดอัจฉริยะจากทาง Xiaomi นะครับ Xiaomi Smart Air Fryer สี่จุดห้า ลิตรนะครับผมเรามาลองเปิดกันดูเลย ตัวนี้มีโหมดให้เราเลือกมากมายนะครับ เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับไม่ว่าจะเป็นสเต็กปลากุ้งนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีทั้งเค้กนะครับ โหมดละลายน้ำแข็งนะครับผมก็ทำได้นะฮะด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะครับ หน้าจอมีเลือกโหมดมากมายนะครับอ่าภาษาก็ตั้งค่าได้หลายภาษานะครับ ตัวนี้เป็นแบบเวอร์ชัน global นะครับผม แล้วก็เจ้าที่สามารถควบคุมผ่านแอปนะครับ Xiaomi Home ได้ครับ ปรับสูตรได้มากกว่า หนึ่งร้อย สูตรเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีปรับนะครับอุณหภูมินะครับได้ตั้งแต่นะฮะ สี่สิบ องศานะครับ จนถึง สองร้อย องศานะครับทำให้ได้อุณหภูมินะครับผมที่ตรงกับอาหารที่เราต้องการจะทำนะฮะปรับเวลานะครับก็ทำได้ง่ายๆเลยนะครับที่เจ้าที่หน้าจอตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวความร้อนนะครับของตัวหม้อทอดตัวนี้นะครับทำความร้อนได้ดีมากครับ สามร้อยหกสิบ องศาทั่วทั้งหม้อนะครับทำให้เรานะครับมั่นใจได้เลยว่าอาหารที่เราเอาเข้าไปอุ่นนะครับ ก็จะได้สุกนะครับกำลังดีนะครับผม ไม่ต้องดึงเข้าดึงออกนะครับ เพื่อพลิกนะครับแล้วก็ตัวตะแกรงเขานะครับ ก็ทำมาอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เอาไปถอดล้างทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วยนะครับสำหรับใครสนใจนะครับ สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้นะครับ ในราคาพิเศษกันไปเลย โอ้ดีไซน์เขาก็มินิมอลมากๆเลยนะครับ ใครสนใจหาซื้อได้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ